สวัสดีครับทุกคนนี่คฤหาสน์บริษัทท็อปอัพทัวริสของเรานะครับ อยู่เลขที่หนึ่งเก้าหกนะครับผม แขวงนนทรีนะครับ ช่องนนทรีสิบสี่ตรงข้ามแยกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ใครเข้ามาถึงแล้วด่วนๆเลยนะครับ เข้ามาด่วนๆได้เลยเนาะวันนี้จะพามาชมบรรยากาศนี่น้ำพุหน้าลานนะครับ อ่าเพราะว่าใครขับรถมาต้องเวียนสามรอบนะฮะแล้วคุณก็เปิดของเล่นเลยนะฮะโอเค นะครับนี่ตึกใหญ่นะครับ เรายังสามารถเข้ามาได้อย่างปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับ นะฮะมุมด้านซ้ายมือนะครับ เป็นทางเดินโถงเล็ก ๆ นะฮะ ให้เราเข้านะครับ เขาเรียกว่าไปออฟฟิศด้านหลังนะครับ บรรยากาศนะ นี่เลยนะฮะ นะครับ ใครที่จะเข้ามา ซื้อซิมรับซิมนะครับ หรือ เข้ามาประชุมสัมมนานะครับ เข้ามาตรงนี้แล้วนะฮะอย่าลืมตรวจเช็คนะครับ อุณหภูมิของตัวเองที่หน้าประตูทางเข้า แบบนี้ นะครับอ่าแล้วก็เข้ามาร่วมประชุมสัมมนาได้เลยนะฮะ เราจัดเตรียมไว้ให้พร้อมแล้วนะครับ ใครที่จะเข้ามานะครับ นะฮะย้ำเลยนะฮะว่าเข้ามาเลือกที่นั่งด้านหน้าให้เต็มเลยนะฮะ อ่าเห็นไหมครับบรรยากาศ ตำแหน่งผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดของเรานะครับ โฟกัสไปตรงนี้เลยทุกคนนะฮะไม่ต้องโฟกัสเล็กนะฮะ ปีนี้สองห้าหกห้าโฟกัสใหญ่ๆไปเลยนะครับ นะฮะ Blue Diamond ขั้นต่ำ แล้วก็รายได้หลักแสนบาทต่อเดือน stable ของคุณไปเลยนะครับ นะนี่นะฮะ พร้อมพร้อมเตรียมพร้อมแล้ว แล้วก็บรรยากาศการทำงานนะครับ นี่นะฮะ หลังบ้านของเราเห็นไหมฮะ โอ้โห รอส่ง แล้วก็ยังมีเสื้อผ้าสวยๆครับ มีจำหน่ายนะครับมีจำหน่ายโดยเฉพาะเสื้อขาวตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด่วนๆนะครับด่วนๆเลย นะครับทักแอดมินมาได้นะครับหรือเข้ามาเลือกด้วยตัวเองจะดีกว่านะครับที่บริษัท ได้เลยนะครับได้เลยนะฮะ ย้ำว่าด่วนๆนะครับโอเคนะครับนี่คือบรรยากาศคร่าวๆก่อน การเริ่มงานนะครับประชุมสัมมนาหรือการเรียนรู้นะวันนี้เราเรียนรู้กับบอสของเราเลยนะครับโดยตรงนะฮะดังนั้นห้ามพลาดโอกาสอย่างเด็ดขาดนะครับยังมีเวลาสำหรับสำหรับใครที่จะเดินทางมาที่คฤหาสน์นะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันนะครับแล้วเจอกันกับโค้ชจีแล้วก็โค้ชครูผู้นำทุกๆคนเลยนะครับ ที่บริษัท Top Up Tourist ของเรานะครับ